แจ้งในจิตในใจของตัวเรา มันถึงจะไม่สงสัย ตอนนี้เนี่ยมันยังสงสัยอยู่ อันนี้ถูกไหมเนาะ เคยเป็นไหม ทำอย่างนี้ถูกไหมเนาะ อะไรเป็นตัวแทรกแซงความคิด ปฏิบัติถูกไหม มันจะสงสัยอยู่ ตัวนี้เป็นเรื่องปกติ ความสงสัยนี่แหละ มันจะนำทางไปสู่ความรู้ ถ้ามันสงสัยขึ้นมาปุ๊บ เราก็รู้สึกตัว รู้สึกตัวในกาย หรือรู้สึกตัวในลม พูดง่ายๆว่าความสงสัยเนี่ย มันทำให้เรามีสติในขณะนั้นเลยนะ ถ้าเราไหลไปกับความสงสัย เพื่อจะไปแก้ปุ๊บ เห็นไหม เราก็ไหลไปแล้วนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม อ่า ที่เรารู้สึกตัวปุ๊บ แล้วก็รู้สึกตัวในลม กำหนดรู้สึกตัวขึ้น ดึงลมหายใจยาวๆเข้ามา เวลามันคิดได้ มันก็ดู เมื่อมันคิดไม่ได้ มันก็ไหล ก็ปล่อยมัน นี่แหละ สังเกตดูอยู่ตรงนี้ และทำบ่อยๆ ตัวนี้แหละ มันจะเป็นล่องทางเดิน ทางเดินในการเรียนรู้ ที่จะไปต่อสู้กับอารมณ์ที่เข้ามากระทบ กับพวกเรา